มาทางนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
คุณไอซ์น่ารักเสมอ
ขอบคุณคุณบ๊อบบ๊อบที่กดถูกใจนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เหรียญที่ 8เหนื่อยเลยนะครับตัวหัวโตนี่
มา
เย
เย่้
โอ้ยติดมาติดมาโอ้โห
เอา โอ้โห
เรียบร้อย
อยู่ที่ไหนคะ
แน่นอนครับ
ถ้าเอาตั้งนานก็แค่ไม่กี่เหรียญ
เออ
ตกลงได้กี่เหรียญสองตัว
เออ
สองตัวครับ
เราจะมีครบเซตไหมเนาะหมายถึง5ตัวนี้เหรอคะพี่ตองอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อ้อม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  อ้อมไปเอาตัวหลัง
เออใช่เอาไม่เอาตัวนั้น
ดันมาเลยลูก
อุ้ยมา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 
โอ้โห ดูตาเท
แชร์ไลน์แล้วก็ติดตามนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยมันดื้อค่ะ
เข้าตรงแขนแล้ว เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เราได้พวงหนึ่ง
เย่
เฮอร์ไมโอนี่เท่าไหร่คะพี่กาวินอุ้ยหุย
จ้า ตรงนี้ล้างตู้ไปเลย
อุ้ย
โอ้โห
หุย
ดื้อเนาะน้องดื้อเนาะ
โอ้โห พอแล้ว
ได้เลยค่ะ
โอ้ หน้าพลาด
ไม่ได้นะ
อ๋อ
ว่างอยู่นะเธอ
ได้เลยค่ะ
เช้าตื่นมาเล่นครับน้องบัว
อุ้ยมา อยู่จรัญ 15เข้าซอยมาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเซเว่นเลยนะคะ
นี่
โอ้โหตลอด
โอ้โห
สุดยอด
ครบรอบ
ปรบมือให้พี่กวินหน่อยครับ
เย
แต่แก้เกมได้เย้่อ้าวเพื่อนๆเอา
เนี่ย
สิ่งที่พี่พูดอ่ะ
เท่าไหร่คะแฮกริด
ที่พี่ทำยังไง
เอ้าไม่รู้พี่ทำได้หาว่า
แฮกริด
อ่ะหนูใส่เหรียญแล้วแต่หนูกล่าวว่าหนูจะเอาข้างหลัง
โม้ จริงเหรอ
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วแฮกริด รับไหมคะถ้ารับก็ capture นะเรื่อยๆ
สิ่งที่พี่คิดอะ
ได้ครับเดี๋ยวคุยให้ครับ
ก็คือ เดี๋ยวจะ
พอดีไลฟ์
ได้ครับคุณบัวครับ
เฮอร์ไมโอนี่
อุ้ย
เจ้าของร้านโอเค
เอาไหม
หัวมันโตเด้ง
ได้ครับ
พอดีหนูไลฟ์อยู่เดี๋ยวหนูโอนให้
ลงไปเลยนะครับบุ้งบุ้งเย้
เย้
แถมมาด้วยนี่
ขอบคุณอยู่ที่ใจที่กดแชร์ไลน์นะคะโอเคแคปเรียบร้อยโอ้ยขอบคุณคุณแมวน้าไม้นะคะที่ส่งใจส้มให้นะคะโอ้
มีกระเป๋าอะไร เติมตุ๊กตาก่อนนะคะ
โอ้โหที่
โห
น้องบัวต่อ
ปูเป้
โอ้โห
ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มีนะไม่มีที่นี่
โอเค แฮกริดแฮกริด
โอเคแฮกริด ที่ธรรมดานี่ก็ยากอยู่แล้วนะ
เออไอ้มาแล้วมาแล้ว
น้องบัวจะเข้าใจคำว่าแควกไหม
นิดเดียว
เฮ้ย
แวบหนึ่งเดี๋ยวจะไปแล้วอยู่มาชั่วโมงครับ
วันนี้น้องเฟียน ไปกินข้าวที่บ้านแม่อุ้ยอุ้ย
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวจะครบแล้วครับ
หุยลองยกดูแล้วเดี๋ยวเราลองกด
ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ้า
เย้
วอ้าวลงพร้อมกันเลยอ่ะอ้าวเก็บคู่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 มาเลย
เฮ้ยพร้อมกันเลยอ่ะ ยอดนี่
อันนี้พุ่งตรงเลยฟุก
อีกประมาณ 5-6 เหรียญ
เนี่ยพี่กวินมาแล้ว
2 เหรียญแล้ว
หุย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
เราเจอคนที่คนเคย
ชูก้าชูก้าลูนไงคุณนนท์
โอ้ดีครับสวัสดีครับ
สีวิ่งบอ
โอ้
สวัสดีครับ
ยวิ่งบอยโอ้ย
ยวันนี้เราได้เจอตัวเป็นๆแล้วโห
วิน
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
สงสัยต้องแลกว่าเยอะกว่านี้แล้วแหละ
พี่วินดีใจมากคุณพิงบอยครับคุณออมพิงบอยเย้ได้เจอกันแล้วสวัสดีครับ
เพื่อนๆจำได้ไหมคุณพิงบอยที่ทำคลิปวาเลนไทน์ให้พี่กวินแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่วันนี้เรามาเจอตัวจริงแล้วนะเพื่อน
เพราะนั่นแงบขาไม่น่าขึ้น
ไม่ได้เหรอพี่
ตูดพี่ว่ามัน
ๆมีดอกไม้ไฟเบบี้ไหมคะมีค่ะคุณออมสินแต่ว่าสีม่วงหมดนะ สีอื่นมีครบเลยโอ้ยได้แล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้รอบแรกอะที่งับขาพลาดแล้วตัวมันขยับออกเย้
มีคนบอกว่าตอนเย็นยังคีบอยู่แจ๊สอมตะอยู่เลยหรือเปล่า
รู้ได้ไง
ใช่
แฟนคลับเยอะมากแฟนคลับเยอะมาก
ไลหรือเปล่าตอนเย็นไม่ได้ไลด้วยเอ้า
ดูดิ
เอ้า
อย่าลืมนะคน
มีใครเห็นนะมีใครเห็นนะ
เราแอบไปมา คุณออมตายแล้วอย่างนี้
เอ๊ะ จบแล้ว
ชีวิตส่วนตัวไม่เหลือแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเป็นคนละคนเลยอ่ะ
เก่งมาก นี่นะคะตู้ใหญ่ไม่พอยังเจอจะมาตู้เล็กจะล้างตู้อีกนะคะดูดิ เก่งมากเลย นี่
อย่าขึ้นไปนะขอร้องอ้าวแรงเกินไง ตอนแรกหนูนึกว่าจะไปยักคู่กัน
เฮ้ยหนูก็ติดตามพี่แล้วนะคะได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับแบบ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวพี่ก็ไปลงไลฟ์ก่อน
เดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนร้านสักที่หนึ่งก่อนนอน
จะขอกลับไปชาร์จแบตเพิ่มเติมนิดนึง
ได้จะได้ชาร์จแบตด้วย
โอเค
สวัสดีครับสำหรับการอุดหนุนตุ๊กตาด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย